ที่แฟนเก่านะคะทักกลับมาหาคุณนะคะ เพราะเขาหมดหนทางไปแล้วนะคะ หรือเพราะอะไรกันแน่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะคะ มาดูซิว่านะคะ พลังงานหลักของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ของคุณนะคะได้เป็นคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนราศีพิจิกนะ แล้วก็คนที่เกิดในราศีมังกรนะคะ พลังงานของคุณน่ะ เอาจริงๆแล้วเหมือนคุณเองก็คือปลงแล้วนะคะ คุณแบบตัดได้แล้วนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าณตอนนี้นะคะ มีความสุข มีความสบายใจ รู้สึกว่าชีวิตนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ใน จุดที่คุณรู้สึกว่าคุณมองเห็นโอกาสต่างๆ นานามากมายนะคะ เข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ได้มีความเดือดร้อนนะคะ ไม่ได้มีความทุกข์หรือว่าการโหยหาความรักแต่อย่างใดเลยนะคะ รู้สึกว่าชิลๆสบายๆจริงๆในตอนนี้เนาะแล้วไปดูพลังงานของคนเก่าของคุณนะคะ เขาเป็นยังไงนะThe Hangman ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ 7ไม้นะคะ คนราศีสิงห์นะคะ คนเกิดวันพุธนะ แล้วก็คนที่ เกิดในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ตอนนี้เขาเองเหมือนคนที่บางครั้งชีวิตมันติดขัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหมด เขาเรียกว่าหมดหนทางจริงๆนะ ไม่มีทางออก ไม่มีทางไปเลยนะคะ แล้วเขาเองก็เหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองนะคะ เป็นคนที่ ไม่ดีพอนะคะ ไม่ดีพอ แล้วก็ขาดความมั่นใจนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการกลับมาหาคุณในครั้งนี้ การทักมาหาคุณในครั้งนี้ คุณน่ะจะยินดีกับเขาไหมนะคะ เพราะตอนนี้มันเหมือนเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงคุณขึ้นมานะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาเองดูหนักๆนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า คนเก่าเนี่ยนะที่เขาทักมาหาคุณน่ะ เพราะเขาหมดหนทางที่จะไปแล้วหรือเพราะอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ เขาถูกปฏิเสธมานะ โอ้โห 3 ดาบมาเลยนะคะ จะ Hierophant มานะคะ แล้วก็เป็นด้านนี้ด้วยนะ อ่ะ มันชัดเจนนะคะว่าที่ตัวของเขาเองนะคะทักกลับมาหาคุณเนี่ย แน่นอนว่าเขาถูกปฏิเสธมา ถูก หักหลังนะคะ ถูกทำให้ผิดหวังนะคะ ถูกหลอกถูกโกงอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แล้วมันน่าจะเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆตลอดระยะเวลา หลายเดือนหรือหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จนทำให้ตัวของเขาเองน่ะมีความรู้สึกว่าในณตอนนี้นะคะ เขา นึกถึงใครไม่ได้แล้วอะนึกถึงได้แค่คุณนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะกลับมาหาคุณนะคะ แล้วเขาก็ยังคิดด้วยนะว่าคุณเองเนี่ยจะยังรักเขา จะยังสนใจเขา จะยังต้องการเขาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ไพ่ออกมาชัดเจนว่าการที่เขากลับมาหาคุณน่ะนะคะหนึ่งเลยคือเขายังมีความรักอยู่นะคะ แต่ที่สำคัญคือเขาหมดหนทางที่จะไปนะคะ โอ้โฮ ที่ไพ่ออกมาคือชัดเจนมากนะ เห็นไหม เนี่ยอะบีให้ดูทีละใบก็ได้ เห็นไหมคะ เขาถูก คนที่เขาเลือกอะหักหลัง นะคะ เขาถูกคนที่เขาเลือกหักหลัง เขาถูกคนที่เขาเลือกเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบีก็มองว่า อาจจะเป็นการที่อีกฝั่งหนึ่งน่ะค่ะมีใครอีกคนหนึ่งเข้ามาก็ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นไปว่าตอนนี้นะเขาก็ไปไหนไม่ได้แล้วนะคะ อยู่กับคนคนนั้นก็ไม่ได้แล้ว นึกถึงแค่คุณนะคะ เพราะว่าคุณเองนั้นเคยเป็นคนที่ใจดีนะคะ เคยเป็นคนที่ช่วยเหลือเขา support เขานะคะ เขาจึงได้มีการกลับมาหาคุณจากหน้าไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะ พี่ไพ่ออกมาชัดเจนมากเลยอะ บีแถมให้อีกสักหน่อยสิ มันเหมือนกับเขาอะมั่นใจว่าถ้าเขากลับมาหาคุณใช่ไหม คุณจะสามารถเยียวยาหัวใจเขาได้ คุณจะสามารถทำให้เขาเองนั้นกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เนี่ยเขาคิดแบบนี้นะ จึงได้มีการกลับมาหาคุณนะคะ แต่ที่แน่ๆบีก็มองว่าหมดทางหมดหนทางที่จะไปนะคะ จึงได้กลับมา แต่ว่าในใจอะก็ยังแอบมีความรักให้กับคุณอยู่นี่แหละ แล้วบีถามให้ก็แล้วกันเนาะว่า ที่ยังมีความรักให้เนี่ย รักจริง ๆ หรือหวังประโยชน์เนาะ ที่เขายังมีความรักให้นะคะ รักจริง ๆ หรือหวังประโยชน์คะพี่ไพ่ รักจริงๆหรือหวังประโยชน์คะโอเค เขาหวังประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะช่วยเหลือเขานะ คุณเองก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเองนั้นก็ยังหวังประโยชน์บางอย่างจากคุณอยู่นะคะ ซึ่งหนึ่งเลยก็คือ ถ้าคุณเคย support เขาเรื่องงานเรื่องเงินเขาก็มาแบบนั้น ถ้าคุณเคย support ใจเขาเขาก็มาแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาหวังประโยชน์จากคุณ รักก็จริงแต่รักที่ผลประโยชน์ที่คุณมีให้เขานะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ